Get happy. Get ready for the judgment.
ฮาร์ลีน ควินเซล หรือชื่อเล่นว่าลี เป็นวายร้ายหญิงแห่ง DC Comics ที่รู้จักกันในนามฮาร์ลีย์ ควิน ผู้เป็นคนรักของอาร์เธอร์ เฟล็กหรือโจ๊กเกอร์ เลดี้กาก้ารับบทเป็นตัวละครที่มีแง่มุมลึกซึ้งในหลายมิติ ในภาคนี้ทั้งสองเชื่อมโยงเข้าหากันผ่านเสียงดนตรี โดยเธอได้นำเอาดนตรีและการร้องเพลง มาใช้ขยายบทพูดของตัวละครฮาร์ลีย์ซึ่งเป็นสิ่งตรงกันข้ามกับการทำเพลงของเธอในฐานะนักร้อง นับว่าเป็นเรื่องท้าทายอย่างมากในการสื่อถึงอารมณ์การแสดงออกของตัวละครนี้ออกมาให้ได้ถึงที่สุด เพราะฮาร์ลีย์ ควินไม่ได้เป็นนักร้อง แต่เมื่อเธอพูดหรือร้องเพลงในหนัง มันจึงอาจมีความเพี้ยนผิดคีย์ได้ ซึ่งการแสดงในบทนี้ Lady Gaga ต้องโยนความรู้ทุกอย่างในฐานะศิลปินนักร้องทิ้งไป และสวมบทเป็นฮาร์ลีย์อย่างสมบูรณ์แบบที่สุด ซึ่งนับเป็นการแสดงที่ท้าทายอย่างยิ่ง
It brought out all of that rough and tough energy and how big these dreams were and how far they would fall.